อันนี้มาดูของประเทศไทยบ้าง ถ้าท่านติดตามการแถลงนโยบาย ต่อรัฐสภาของท่านนายกรัฐมนตรีอนุทินนะครับ ก็ท่านก็พูดไว้ในข้อ 12 13 ของนโยบายนะครับที่ไม่ยาวมากนะครับทั้งหมด แต่ว่าข้อ 12 13 เนี่ยก็จะเป็นส่วนสำคัญที่จะไปตอบโจทย์ความตกลงปารีสก็คือในเรื่องของข้อ 12 ที่ท่านพูดว่าต่อไปประเทศไทยต้องให้ความสำคัญเรื่องภัยพิบัติอย่างมาก แต่แน่นอนภัยพิบัติท่านหยุดยั้งมันไม่ได้ถูกไหมครับ เพราะวันนี้โลกกำลังร้อนขึ้นไม่ใช่จากประเทศไทยประเทศเดียวที่ปล่อยก๊าซเรือนกระจก แต่มัน 190 กว่าประเทศที่ปล่อยนะครับ แล้วปล่อยมากกว่าเราด้วยซ้ำไปนะครับ เพราะฉะนั้น การที่เราจะ บริหารจัดการภัยพิบัติ สิ่งที่เราต้องทำก็คือหลักเรื่องของการ prevention นะครับ prevention ให้ ที่จะไม่เกิด loss and damage ที่มันมากเกินไปกับพี่น้องประชาชน นั่นคือเอาระบบเรื่องของ early warning system นะครับที่มีความทันสมัย accurate นะครับแล้วก็เข้าถึงพี่น้องประชาชนได้อย่างรวดเร็ว เพื่อให้เขาได้มีเวลานะครับในการเตรียมตัวที่จะ ขนย้ายทรัพย์สินหรือแม้กระทั่งชีวิตนะครับออกจากเหตุการณ์ภัยพิบัติที่เป็นความสูญเสียนั้นๆนะครับ ก็นั่นก็เป็น นโยบายข้อแรกข้อที่ 13 ก็คือเรื่องของการเข้าสู่ Net Zero ภายในปี 2050 เพราะเดิมเนี่ยประเทศไทยประกาศไว้ปี 2065 เราจะเข้าสู่การปล่อยก๊าซเรือนกระจกสุทธิเป็นศูนย์นะครับแต่วันนี้นโยบายของสภาของรัฐบาลก็แถลงไว้ก็ 2050 ซึ่งก็สอดคล้องกับสิ่งที่กรมทำกับทุกกระทรวงที่เกี่ยวข้องในประเทศไทยมาปีครึ่ง นะครับในการที่จะปรับเป้า หมายของประเทศไทยจาก 2065 เป็น 2050 จึงทำให้เมื่อ วันที่ 4 พฤศจิกายนที่ผ่านมาเราก็สามารถเสนอเป้าหมาย NDC นะครับที่เรียกว่า NDC 3.0 นะครับ Nationally Determined Contribution ซึ่งเป็น หน้าที่ภายใต้ความตกลงปารีสที่ทุกประเทศต้องส่งเป้าหมายนะครับการลดก๊าซเรือนกระจกทุก 5 ปีนะครับซึ่งประเทศไทยเนี่ยเดิมเรามีเป้าหมายในปี 2030 เรียบร้อยแล้ว นะครับ 2030 เรามีแผนปฏิบัติการที่ครม.เห็นชอบเรียบร้อยแล้ว เรามีการ implement มาตรการ เรามีการติดตามผลการลดก๊าซเรือนกระจกในกล่องด้านล่างว่า 75 ล้านตัน คือเป็นผลที่เกิดขึ้นในปี 2566 นะครับ ซึ่งก็เป็นไปตาม KPI ที่เราตั้งไว้นะครับในการที่จะเดินหน้าไปถึงปี 2030 ที่ต้องลดก๊าซเรือนกระจก 30-40% นะครับ อันนั้นเรา on track นะครับ ส่วนเป้าหมายใหม่ที่เราประกาศก็จะเป็น NDC 3.0 คือเป้าหมายในปี 2035 หลักการของเขาง่ายๆครับ ถ้าท่านจะเซตเป้าหมายในปี 2035 ท่านต้องส่งก่อนล่วงหน้า 10 ปี ถ้าท่านจะเซตเป้าหมายในปี 2040 ท่านต้องส่งภายในปี 2030 และมันก็จะเป็น 10 ปีแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้ก็เป็นหลักการเพราะฉะนั้นประเทศไทยก็ได้ส่งไปเรียบร้อยแล้วนะครับ โดยที่ สาระสำคัญของมันนะครับสิ่งที่ตรงกับข้อตัดสินใจของการประชุมขอบ 28 และ 29 นะครับก็คือ ประเทศไทยต้องเปลี่ยนรูปแบบการลดก๊าซเรือนกระจกเป็นการลดแบบ absolute emission reduction หมายความว่าอย่างไร หมายความว่าเราต้องดูว่าเราปล่อยก๊าซเรือนกระจกจริง ในปี 2019 กี่ล้านตัน เช่น เราปล่อย 379 ล้านตันคาร์บอนไดออกไซด์เทียบเท่า ในปี 2035 เราจะลดการปล่อยลงเหลือเท่าไหร่ นะครับ ซึ่งเราก็ได้ทำเรื่องนี้เสนอต่อครม.ว่าเราจะลด ก๊าซเรือนกระจกจากทุกแหล่งกำเนิดเลยนะครับ พลังงานขนส่งอุตสาหกรรมเกษตรของเสีย รวมถึงการเพิ่มพื้นที่ป่า แล้วก็การใช้เทคโนโลยีในเรื่อง Carbon Capture Storage มาจับ คาร์บอนไดออกไซด์ที่ปล่อยจากแหล่งอุตสาหกรรม แล้วเอาไปอัดใต้พื้นพิภพ อันนี้ก็เป็นหลักการที่เราเสนอก็จะทำให้ประเทศไทยปล่อยก๊าซเรือนกระจกสุทธินะครับ 152 ล้านตันคาร์บอนไดออกไซด์เทียบเท่าในปี 2035 ซึ่งเป็นหมุดหมายสำคัญ เพราะว่า เป้าหมายในปี 2035 นี้เนี่ยจะทำให้เราสอดคล้องกับ pathway ที่เรียกว่า 1.5 องศาเซลเซียส หรือ pathway ที่นะครับเป็นเป้าหมายของความตกลงปารีส แล้วก็เป็น pathway ที่ อาเซียนหลายประเทศก็ตั้งแบบนี้เหมือนกัน ใครบ้างครับ เวียดนาม สิงคโปร์นะครับ มาเลเซียนะครับ แล้วก็ยังอื่นๆ ประเทศไทยก็ต้องตั้งเป้าหมายที่สอดคล้องกับประเทศทั่วโลกนะครับ เราจะเป็น front runner หรือเราจะเป็นคนที่วิ่งมาสุดท้ายนะครับ มันก็ต้องเลือกเอานะครับ ผมมองว่าการที่เราทำก่อนนะครับ ก็จะมี opportunity ให้เราได้เลือก แต่เมื่อไหร่ที่เราต้องทำทีหลังเพราะเขาบังคับให้ทำเนี่ย ท่านก็จะเรียกร้องอะไรมากไม่ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราเสนอครม.ไป แล้วท่านก็จะเห็นว่ามีตัวเลขต่างๆเนี่ย ในเรื่องการลดก๊าซเรือนกระจกในราย sector เนี่ยหรือรายสาขาเนี่ยชัดเจน แล้วก็มีส่วนที่เป็นแผนการลงทุนที่เราพยายามจะดึงเงินจากต่างประเทศเข้ามาสนับสนุนประเทศไทยในรูปแบบของ equity นะครับ รูปแบบของ highly concessional loan นะครับ หรือรูปแบบของ grant ก็ตามนะครับ บางส่วนนะครับ เราก็ทำแผนเรื่องนี้ไว้แยกเป็นรายมาตรการ แยกเป็นรายสาขาสำหรับเทคโนโลยีที่มีเขาเรียกว่า abatement cost ค่อนข้างสูง ยังไม่ได้ financially viable ต่อการลงทุนในปัจจุบัน เราก็ต้องการดึงเงินจากต่างประเทศเข้ามาช่วยในการสนับสนุนนะครับสำหรับการปรับตัวนะครับผมเรียนไปแล้วประเทศไทยก็เป็นประเทศหนึ่งแหละที่เปราะบางนะครับที่เขาเรียกว่า vulnerable นะครับ vulnerability ของประเทศไทยก็ค่อนข้างสูงนะครับเมื่อเทียบกับ 197 ประเทศทั่วโลกนะครับหลักการสำคัญก็คือ อาจจะเป็นเพราะ เรื่องของ สภาพภูมิประเทศนะครับสภาพเรื่องของการประกอบอาชีพต่างๆ ที่เราพึ่งพาเกษตรกรรมที่ถึงแม้ว่าเราจะ shift นะครับการพัฒนาประเทศไปทางด้านของ industry ค่อนข้างเยอะ แต่เราก็ปฏิเสธไม่ได้ว่า backbone ของเราจริงๆ ก็ยังเป็นเรื่องของ agriculture และยังมี opportunity อีกมากมายในภาคเกษตรที่เราสามารถสร้าง value added นะครับให้กับประเทศในตลาดที่เป็นพรีเมียมมากขึ้น มากกว่าตลาดที่เราขาย commodity product ซึ่งเราไม่สามารถที่จะแข่งขันราคาหรือแม้กระทั่ง yield ในการผลิตกับประเทศเพื่อนบ้านได้ณขณะนี้ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ ทำให้เรามีความเปราะบางนะครับเพราะฉะนั้นประเทศไทยจริงๆเราก็มีแผนที่เรียกว่าแผนการปรับตัวต่อการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศแห่งชาติโดยที่เราคำนึงถึงภายใต้ความตกลงปารีสว่ายังไงอุณหภูมิต้องเพิ่ม เพิ่มมากเพิ่มน้อยเพิ่มแน่ นะครับ pattern ของสภาพภูมิอากาศจะเปลี่ยนแปลง จะมากจะน้อยเปลี่ยนแปลงแน่ คำถามที่เราต้องตอบตัวเองก็คือว่าไม่ว่ามันจะเปลี่ยนแปลงมากจะเปลี่ยนแปลงน้อย adaptive capacity ของประเทศไทยมีหรือเปล่าขีดความสามารถในการปรับตัวเรามากพอไหมนะครับถ้าเรามีน้อยเราจะสูญเสียเยอะถ้าเรามีมากเราจะสูญเสียน้อยหลักการง่ายๆแค่นั้นเองนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เรามีแผนการปรับตัวนะครับทั้งในเรื่องของภาคเกษตรและความมั่นคงทางอาหารการบริหารจัดการน้ำนะครับในเรื่องของการท่องเที่ยวนะครับเรื่องของทรัพยากรธรรมชาตินะครับเรื่องของสาธารณสุขแล้วก็รวมถึงเรื่องของการตั้งถิ่นฐานและความมั่นคงของมนุษย์ด้วยทั้ง6สาขาก็ได้มีการจัดทำแล้วก็มีการทำแผนปฏิบัติการในปีนี้ที่จะบริหารจัดการร่วมกับทุกกระทรวงนะครับในการที่จะ ติดตาม แล้วก็ช่วยขับเคลื่อนนะครับโครงการสำคัญที่ตอบตัวชี้วัดนะครับในเรื่องของ resilience หรือภูมิคุ้มกันของประเทศเป็นรายสาขาแล้วก็ aggregate กลับเข้ามาเป็น resilience ของประเทศแต่เรื่องนี้ไม่ง่าย นะครับทั้งโลกก็ไม่ได้มีคนทำได้นะฮะที่เป็นทำได้อย่างเรียกว่า ได้ผลลัพธ์ที่ ออกมาเป็น รูปแบบที่สามารถคัดลอกกันได้จากประเทศต่างๆเพราะว่าเรื่องของการปรับตัวเนี่ยมันมีความแตกต่างกันค่อนข้างเยอะในแต่ละประเทศนะครับเพราะว่าภูมิอากาศก็ไม่เหมือนกัน พี่น้องประชาชนประกอบอาชีพไม่เหมือนกันภูมิประเทศไม่เหมือนกันความเสี่ยงและความเปราะบางไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นมันจึงเป็นการยากนะครับเรื่องนี้แต่ประเทศไทยเองวันนี้ก็เราทำปีนี้เราจะทำเรื่องของ ฐานข้อมูล monitoring and evaluation ของการขับเคลื่อนแผน NAP แล้วก็แผนปฏิบัติการนะครับแล้ววันนี้ปีนี้เองที่ COP 30 ก็จะมีการ กำหนดนะครับที่เขาเรียกว่า Global Goal on Adaptation หรือเป้าหมายการปรับตัวระดับโลกที่จะมีการทำ short list ของ global indicators ตัวชี้วัดสากลที่ทุกประเทศจะใช้ร่วมกัน นะครับแล้วก็ตอบโจทย์กลับไปที่ความตกลงปารีสได้ซึ่งก็จะมีการ short list จาก500 กว่ามาเหลือ100 กว่าแล้วเราคาดหวังว่าจะเหลือน้อยกว่านั้นนะครับเพื่อให้แต่ละประเทศเนี่ยมี undue burden ในการที่จะต้องรายงานน้อยลงนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่จะเกิดขึ้นใน COP 30 ที่เบเลงในเดือนนี้ด้วยนะครับประเทศไทยก็จะเข้าไปมีส่วนร่วมในการ กำหนดตัวชี้วัดนั้นนะครับที่เป็นประโยชน์กับประเทศไทยแล้วก็ประเทศกำลังพัฒนาในฐานะที่เราเป็นประเทศอยู่ในกลุ่มของกลุ่ม G17 G77 และจีน 130 กว่าประเทศซึ่งเป็นกลุ่มเจรจาภายใต้ของกรอบอนุสัญญาเรื่อง climate change นะครับ กับอีกตัวหนึ่งนะครับ ผมพูดเรื่อง mitigation เรื่องการลดก๊าซเรือนกระจกการปรับตัว แต่สุดท้ายถ้าเราไม่มี new instrument เลย ประเทศไทยก็ต้องคิดบนพื้นฐานเดิมๆทำบนกลไกเดิมๆ แต่กลไกเดิมเนี่ย มันอาจจะไม่ได้ตรงกับหัวข้อนี้ว่า changing world แล้วมันเปลี่ยนแปลงเร็วมากโลกใบนี้นะครับนั้นเราไม่มีเครื่องมือใหม่เลยเราก็ไม่รู้จะเอาอะไรมาบริหารจัดการ เราก็ทำตัวร่างพรบการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ มีทั้งหมด 205 มาตรา 1 บทเฉพาะกาล 14 หมวดนะครับ แบ่งเป็นหมวดนโยบายนะครับ แล้วก็แผน แล้วก็เป็นหมวดเรื่องการลดก๊าซเรือนกระจก หมวดเรื่องการปรับตัวเพื่อสร้างภูมิคุ้มกัน แล้วก็หมวดเรื่องของ กลไกการเงินนะครับ เพราะฉะนั้นพรบฉบับนี้เนี่ยจะพยายามทำให้มันเกิดความสมดุลทั้งในเรื่องของ obligation ก็คือบทบังคับ กับเรื่องของการสนับสนุนหรือที่ว่า support นะครับ เพราะฉะนั้น ผมเรียนอย่างนี้ว่ากฎหมายทุกฉบับในประเทศไทยเนี่ยถ้าท่าน มุ่งหวังที่จะออกกฎหมายมาเพื่อบังคับ บีบบังคับ บีบคั้นเพื่อให้ไปสู่เป้าหมายที่เราอยากได้ แม้แต่เป้าหมายนั้นเป็นเป้าหมายที่ดี และมีประโยชน์กับทุกคนก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะสำเร็จได้ นะครับ เช่นเดียวกันกฎหมายฉบับนี้ก็เลยต้องทำให้มันเป็น balance package มากที่สุดนะครับ แล้วเราก็รีวิวกฎหมายทั่วโลกทุกฉบับนะครับ ทั้งในอาเซียนแล้วก็ในประเทศที่พัฒนาแล้วด้วย อังกฤษก็เป็นหนึ่งในประเทศที่มีกฎหมายโลกร้อนนะครับ เป็นประเทศแรกในโลกนะครับ แล้วก็ประเทศอื่นๆด้วยนะครับ เราก็มารีวิวแล้วก็ดูว่าเราจะเอากลไกอะไรเข้ามาใช้ แต่เราไม่ได้ copy and paste เราใช้วิธีการ วิเคราะห์นะครับ analyze แล้วก็เรามา tailor เอานะครับว่ามันเหมาะสมกับ context ของประเทศไทยในมิติอย่างไรนะครับ แล้วมันจะสร้าง การ transition หรือการเปลี่ยนผ่านอย่างไรที่ทำให้ประเทศไทยยังคงขีดความสามารถในการแข่งขันเชิงธุรกิจในขณะที่สังคมก็มีภูมิคุ้มกันต่อภัยพิบัติและผลกระทบมากขึ้นตามไปด้วยนะครับ นั่นคือหลักการของกฎหมาย ซึ่งก็ หวังว่า 25 พฤศจิกายนนี้ก็ จะได้รับความเห็นชอบจากครม.ได้นะครับ ถ้าได้รับความเห็นชอบจากครม.ก็จะไปตรวจร่างที่สำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกา นะครับ ซึ่งก็มีการตั้ง อนุกรรมการที่จะพิจารณาเรื่องนี้ไว้แล้วนะครับ แล้วก็มีหน่วยงานที่มีความพร้อมที่จะเข้าไปชี้แจงนะครับนำโดยกรมการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศร่วมกับทุกกระทรวงที่เกี่ยวข้องรวมถึงภาคเอกชน แล้วก็ภาคของ NGO แล้วก็ประชาชนด้วยนะครับ กฎหมายฉบับนี้ผมกราบเรียนอย่างนี้นะว่าไม่มีทางถูกใจคน 100% แต่ผมเชื่อว่ามันมีสมดุลมากพอนะครับที่จะสร้างขีดความสามารถของประเทศ ถ้าเราต้องการเติบโตอย่างยั่งยืนนะครับ ในมิติของคน มิติของเศรษฐกิจ แล้วก็มิติของ climate แล้วก็สิ่งแวดล้อมด้วยนะครับ อันนี้สิ่งที่เราพยายามทำนะครับ